ครับผมต่อจากเก็บผักขี้เหล็กเลยพี่น้องเด้อนะครับผมทางข้างหลังเฮานี่แหละเป็นคลิป2พี่น้อง พวกบักม่วงนะครับน้ำดอกไม้กำลังออกดอกอีกนะครับผม ตอนนี้ก็ที่พาพี่น้องเฮาย่างอ้อม นะครับจากวางจากข้าวจากนิดๆน้อยๆนะครับ ซึ่งด้านขวาซ้ายผมที่เป็น ไม้นะครับผมเศรษฐกิจไม้ยืนต้นนะครับพยุงยางนานะครับผม ต้นแดงต้นสักนะครับแล้วก็จะเป็นกล้วยแกมแหน่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นบักม่วงนะครับบักม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็จะมี ดอกมาใหม่นะครับผมโอ้ยบอกไทยเสยป่ะพี่น้อง หาขวง นะครับกำลังออกดอกไม้พี่น้องเด้อ พูนะครับ ข้างในอุ้ยมิมเด้อนะพี่น้องนะโอ้ย
มือนี่นะครับมืออวสานมิม
กูตกใจอายตกใจได้ป่ะหันนะต้นนี้เตี๋ย
ตัวนี้แหละครับมิม มิมครับ
เอาใส่อย่างพันเอานั่น
อันนี้นะครับใบกล้วยกับใบลำห่างครับนี่
ใส่ มาสิบ่เมาป่ะยังบ่
บ่ครับบ่เมา
มิมเมาบ่มิม
มิมเมาครับ
มีไฟบ่นี่
ไฟบ่มีครับ
โอ้สิบ่ได้ไปเอาไฟก่อนบ่
ได้ยินแล้วลูกพี่นะ
เอามันได้เด้อเอาน้ำหวานไปผู้เฒ่าพี่น้องเด้อ
มิมเดือนนี้นะครับมันเป็นยานะครับ
มิมเดือนนี้น้ำหวานหวานที่สุดแหละครับ พุ่นน่ะนี่พี่น้องบกม่วงน้ำดอกไม้พี่น้อง เต็มเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าทางนี้ก็ดิบกแน่นะครับ หายไปแน่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลกระท่อมนาเฮานะครับเด้อ มันอยู่ไกลแห้งนะครับ ตัวนี้ บรรยากาศดีนะครับเอา มันสิบ่ใหม่ก่อนเบิดบ่อีพอ
บ่ครับใจเย็นพี่
คือบ่ยามา
ลูกน้องสูบยาเลยครับเมา
บัดอย่างอื่นนะ มันมีควันบ่ล่ะมึม เป็นตลอดบ่เนาะนี่เนาะ สิบ่ได้เอาแนวอูดเอาซะบ่ เร็วๆ ใส่ ศพนี่เนาะ เร็วๆมันแตกออกมาแล้ว เอาให้มันดีๆ เดี๋ยวอีกคนมันบ่ทันเมา คนละสิ
มิม เนี่ยเอามิมเมาคนเมาลูกพี่
นี่มันจะได้นั่นอยู่นะเบิ่งนะ มันดับไปล่ะ บักม่วงหักซะเนาะไอ้บ้านนี่เนาะ นี่นะครับได้บักม่วงแม่มได้สองหน่วยบ่น
สองหน่วยครับ
แต่อย่าว่าบักม่วงอยู่หันสองหน่วยเด้อ
โอ้ยเอาอย่างไง
เด้
เอาเช่วย
บ่ถือดอก มันติดตอดไอ้
หักแนวนาน
โอ้ยรถจ่อยแหมม เอาโยนลงเลย ปื๊ด
พี่ว่าหักเนาะ
บ่หับหรือเนาะยานมิมเนาะ
เอา ไปแล้ว
เอาเดี๋ยว
มาจอดมาจอด
หูอยู่รอกว่าบ่ตอดนะ โอ้ยหางทำอีหยังนี่ นี่เรียกม่วงนะ ให้มันไปเป็นหางอีกพี่น้องเฮาได้กิน โอ้ยมันสิห่างแล้วตัวเมื่อมนี่
นะ
เอา มันจะห่างแล้ว เดี๋ยว
น้ำมันไหลอยู่ครับ
ไปเอามาด่างเส้นนี้ มีอีกจะห่างบ่
บอกครับมาแล้ว
เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาย่างชม สวนนะครับผมพาพี่น้องเฮาเบิ่งอันนั้นแหน่บักม่วงแหน่ เบา น้ำดอกไม้เฮา อัตราการถือหลักประมาณจักเปอร์เซ็นต์
50% ครับ
ที่ <laughs> อัตราการถือหลักอะ
ครับ
ทั้งนั้นก็สิเป็นของใส่ไก่เด้อพี่น้องเด้อนะครับมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับเพราะว่าเขามีโซลาร์เซลล์สูบใส่นะครับ นี่ครับผมสะอาดสะอ้านนะครับ บัดทีนี้ฝั่งนั้นที่เป็นไผ่สร้างมนต์กำลังงามนะครับผมเราก็เอาอีหยังนั่นคือตาหักข้างเถอะ
นี่ครับเตรียมมังกรครับ
เต็มหมอกกอกนะครับ
น้ำมัน
อันนั้นที่เป็นไผ่สร้างมนต์นะครับแล้วก็ผมปลูกแซม ยางนานะครับตลอดประมาณจัก50กว่าต้นได้นะครับ แล้วมันมีต้นตายหลายอยู่แม่นติ
ครับ
ตายหลายบ่เขาต้องได้ปลูกแซมหลายอยู่แม่นบ่
ตายหลายครับ ครับได้ปลูก
ประมาณ10ต้นได้บ่
แล้วปลูกแซมก็ปลูกกันของสอนล้ำเลยครับ
โอ้
ไม่ต้องใส่แซมใส่สอนล้ำ
วางซั่น มึงเห็นบ่ไผ่สร้างมนต์เฮา นี่ก็ปักม่วงน้ำดอกไม้พี่น้องเด้อ
นี่ครับนี่น้อยอ่อนตัวเตียนนั่น
ว่า
ขนาดฝนมาตัวกระงามทำนี่ครับ
มันพอเจ็บไปนี่
ยังครับยัง
คือท่านได้แก่ไปไหนติ
ครับยังมันแก่เต็มที่ไปเลย
แล้วมันออกดอกไม้เด้อเห็นบ่
ครับ
มันมีสองรุ่นนะครับแปลกอีหลีปีนี้ อยู่ใกล้ถนนเป็นตะ คนเอาไปกินดีแท้
บ่กินนะครับลุงลองขี่เลาะเรืออยู่
ว่า
ขี่เลาะเบิ่งประชากรมองอยู่
พุ่นน่ะ มึงเห็นว่ามันกำลังออกใบอีกออกดอกอีก ในคลองนี่ส่วนใหม่เป็นปลาตะเพียนนะครับผม มีมิมบ่นี่หามิมนะครับ
บ่ครับ
สวยๆนะครับ ปีกล้วยบ่วะหิวหัวหน้า ตัดเอาปีกล้วยเนี่ย เอาแนวหนีบบ่บัง นะครับปีกล้วยปีกล้วย
นี่ครับปีนี้น้อยนะครับปีว่าหันใหญ่ครับ
ปีนี้น้อย
ปีนี้น้อย
เปิดเบิ่งอย่างนะพี่น้องขึ้นเต็มเลยนะครับ มีมิมบ่
บ่ครับว่ามีหมดแล้ว
เลาะสวนพี่น้องเด้อบรรยากาศดีนะครับผมส่วนทางนี้มึงตัดไปจักต้น
นะครับ
มึงถือตัดไปจักต้นบ่
บ่ถือตัดนะ
บ่ถือตัดเด้อ
ครับบ่ถือตัด มีตอนไว้
ถึงที่ตัดกะเสียงไว้คือเก่า
เสียงไว้คือครับ
<laughs> ปะเอ้อน้อยๆนะครับ เนี่ย เพิ่นเอามีดมันต้องตัดจำเลยละ ยางนาพี่น้อง
ช้ำติดเลยลูกพี่ผมว่าเอาช้ำติด
โอ้ยพอละเอามาปลูกใหม่เอาแม่ตัวนี้คือดกคักแท้
ดกครับดกย่างคักเลยครับมันกิน
ครับดกอีหลีนะครับ พุ่นน่ะ
แรงได้ดก
ต้นยางนาประมาณ10ต้นแล้วไอ้เลาะเบิ่งอยู่ แม่บักม่วงถ้ามันห้ำให้ตีต่ออีกเด้นะ
ติดนี่ครับ
ถ้าฝนมาลงไหมผมมันติดอีกเด้พี่น้อง อิหยังล่ะ
หน่วย
ยัน
หมูติดแล้วหมูติดกินหมดแล้วก็พอกัน
นี่นะ มันกำลังออกดอกไม้อีกนะครับผมเป็นรุ่น2นะพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะเห็นบ่ ส่วนมากเขาเจ้าได้ใส่สารลากเอานะครับแต่ว่าสำหรับสวนผมนะครับ ที่ใส่แบบธรรมชาตินะครับผมติดหน่อยติดหลายก็สามันนะครับเพราะว่าเขาบ่ได้เน้นนะครับ ได้เท่าไรเอาเท่านั้นเพียออกดอกไม้เต็ม ยางนาเราเป็นไงบ้างเนาะ ปื๊ด เบิ่งมันออกดอกใหม่ ผมก็บ่ได้ย่างเลาะออกเทื่อครับ <coughs> แหม ประมาณ 10 ต้นได้อยู่เนาะมึมเนาะ พุ้นน่ะ ผมปลูกอ้อมนาเลยนะครับ เดี๋ยวก็เที่ยวมาลงใหม่อีกนะครับ นี่นะ เออ เราเอาออกเนี่ย มันเกิดสองต้นแม่นติ
สองต้นครับ
เอาให้มันขึ้นสองเลย
เดี๋ยวเอาม้วน
เอาแตะงาน้อยมันออก
น้อยออก
มันแล้งแห้งอีหลีพี่น้องปีนี้ เออละ ให้มันขึ้นสองโลด งานพยุงคือกันนั่นน่ะ อยู่ข้างล่างกำลังอันโป่งขึ้นนั่นน่ะ ออกโลดข้างนอกนำ เออ เออ สวยงามนะครับผม ไป มาพี่ เงาะออกใหม่เบิดเลยว่ะ
นี่ก็แบบนี้ครับ ข้างต้นใหม่
มันคือเป็นจังซั่น
มันแตกออกนะ แตกไปนะครับ
บ่แม่นคนหักบ่
บ่ บ่แม่นครับ มันแตกออกไป คือยังต้นมะม่วงนี่แหละ
เพียพี่น้อง
แตกออกไปกัน
ของใส่ไก่รอบนานะครับ 3 เอเคอร์พุ้นเด้ แหม หัวยายอ้วนแหม หัวปลาพี่น้อง
แตกออกไป
บ่ มันถืกรถแล่นสากมัน ตัดเลย เออละ มันก็หักตัว <coughs> นับเบิ่งต้นเด้อ อันใดมันตายเนี่ย หนึ่งต้น สองต้นแล้ว
มัน 10 ต้นแล้วนะพี่ ฮอดพุ่น ลูกน้องเช็คเบิ่งอยู่ หลุมบ่มีกับ
นั่นล่ะ เออ เพราะคนตัด
ใบตัดแบบ มีแต่ใบตัดหญ้า
น้ำหลายเติบพี่น้องเด้อ ปลาตะเพียนนะครับ ปลานิล แต่ว่าก็จะเอาแม่ปลาตะเพียนมาลงอีกอยู่ ส่วนทางพุ้นก็เป็นต้นไอ้นั่นนะครับ ต้นไอ้พยุงไหหลำ ปลูกบ่กี่ปีนะครับ ส่วนทางนี้ผมค่อยๆลงเรื่อยนะครับ นี่ฝั่งนี้ที่มีบักม่วงสองฝั่งเลยนะครับ นั่นละ ตัดเลย นั่นละ พอ บักม่วงมันเหลือ ผมก็เลยปลูกวนกลับมาอีกนะครับนี่ ปลูกฮอดบักพร้าวแกมพุ้นล่ะพี่น้อง แต่บักพร้าวบ่เหลือจักต้นนะครับ บักพร้าวนี่เอามาจากชัยภูมินะครับผม แถวเทพสถิตนะครับ แต่มันบ่เหลือ แม่นบักถั่วผุ่ม เออ บักถั่วนะ
ถั่ว ใช่ บักถั่วทำไปอยู่พี่
ไปลักบักถั่วเฮา
กากกากอยู่นี่
ก็ยังว่าแหละ
อันนั้นตัดตอนนี้พี่เป็นเดือนนึง
เออ เออ
งัวตัดตอนให้
<laughs> โคตรบักถั่ว
ตัดตอน นี่แต่หน่วยอูหัวครับ บักถั่วครับ บ่ทันมีไหนเด้ครับ นี่หน่วยใหญ่ๆพี่
บ่ทันมีไหนล่ะพี่น้องเด้อ ปื๊ด บักถั่วพุ่มนะ
ไปทางนี้
เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาเบิ่งก่อน นี่ครับ โคตรอลังการ เดี๋ยวต่อพาพี่น้องเฮาไปเก็บบักถั่ว พาพี่น้องเฮาย่างอ้อมนะครับเบิ่งนี่คือคลองใส่ไก่พี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ นี่ก็ได้นะครับของสมหอนสมควรนะครับตอนนั้นและต้นคนหิวอยู่จักหยังเป็นหยังยองยางอ้อมสวนข้าวเดียว จุดนี้นะครับที่เป็นคลองใส่ไก่นะครับสามเหลี่ยมปลูกต้นไม้ผมตายบักหลายนะครับต้นยางนะผมต้องเอามาปลูกแซมกันอีกนะครับ หลายเติบพี่น้องอันนี้ก็คลองรอบหน้าเลยนะครับ ที่ปลูกต้นไม้ทั้งซ้ายและขวานะครับผม ตัวนี้ <coughs> อยู่ในนี่ก็จะเป็นปลาเป็นหอยเป็นกุ้งเป็นนั่นเป็นนี่นะครับ นี่ปลาซิวเนี่ย นะครับ แต่ว่าส่วนมากผมไม่ค่อยได้ดูแลโซนนี้แม่เหมือนบึงงัวหักนะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่แหละมันหลักๆคือทางนี้แหละ แต่ละงัวหน่อยไปทางไหนละมึง
ทางนี้ตายหลายก็ทางนี้
งัวยำเนาะ งัวหน่อยไปไหนล่ะ
ที่ผมยิงไปใส่ละพูน
แป๊มผักกันจอกไอ้
มันก็ตาย มันกินหญ้ากินหญ้า
มันยำผักกันจองกันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ไปโอ้ย เอาหนีเลยนะ เอาย่นเสียเขาอีก เดี๋ยวไปเก็บผักกันจองอยู่พี่น้องเด้อ น้ำใสดีๆมั้งข้างหลังนะ
ได้ดีครับ
เจ้าละเสียวยังไหลอยู่คือเก่านะครับ เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวไปเอาผักกันจองจักหน่อยกัน ใบมันเจ็บตัวนี้
ยัง
ผู้หนังหัวน้อยอ่ะโอ้ยตาย มันกินยังอ่ะเมื่อ
กินหญ้าไปกินหญ้า
นะครับต้นไม้ผมตายหลายเลยนะครับพี่น้องงัวมันย่ำพี่น้องเด้อ นี่แหละจะเลี้ยงงัวบ่มีคนเบิ่ง นี่ก็จะเป็นปลาผักกันจองผมเปิดน้ำออกจากคลองนี่ครับนี่ น้ำกำลังไหลอยู่ ต้นไม้ทางนี้มันเป็นยังไงบ่พี่น้องงัวมันย่ำ นี่ก็ ของใส่ไก่เวลาน้ำมามันก็ไหลหวดหรือว่ามันออกบ่ทันมันก็ข้ามไปเลยนะครับ หน้าฝนนะครับพี่น้องตัวนี้ โอ้น้ำเป็นตะเล่นดีๆสงกรานต์ก็สิมาเล่นน้ำทั้งนี้แหละพี่น้อง นี่ ทอดเกือบ เนี่ยผมปล่อยน้ำลงมานี่นะครับ งัวมาย่ำเบิดเลย มาเอาผักกันจองจะกำก่อนว้าว เนี่ยครับ แหมผักบุ้งแห่งเลี้ยวหัก
ปล่อยน้ำใส่วัวเลยพี่
ปล่อยมันหลุด บ่ต้องปล่อยหลาย
นี่
มันแห้งเร็วๆเด้ มาเอา นี่ครับ เฮามี พอหลังจากเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดนาบัดทีนี้มันออกนะพี่น้อง ดึงเอาเลย
เบิ่งครับ หลายครับ
เป็นตะขั่วหนูดิแท้
ใส่ขั่วหนูขั่วเนี่ยครับ ใส่กันแซ่บ
ผัดไทยไข่ ผัดใส่น้ำมันหอย <coughs> เพี้ย ข้าวเดียวงามเอา งามเอาเนาะ ยอดอ่อนๆ มีเก่าเนี่ยเด้อ ย่างอ้อมนาทีเดียวจักอิหยังเป็นหยังพี่น้อง แนวกินเฮาน่ะ อึดอยากเลยว่ะ บ่อึดบ่อยากพี่น้อง บ่อึดจนบ่อยาก นี่เนี่ย ยอดอ่อนๆ เสียมันแซ่บนั่นน่ะ เนี่ย
นี่ปะ
เออ เอ้ย
นี่พี่
บ่ได้หว่านปุ๋ยหว่านหยัง มันแก่บ่บ่าว
บ่ครับ
มันแก่เอาไปให้มันหล่นหน่วยในมันเด้อ มารู้เรื่องอีหลีว่ะ อันไหนแก่เฮาก็ปล่อยให้มันแก่ไปพี่น้อง นั่นน่ะ แม่นเบิดต้น อย่าเก็บแต่อันแก่เด้อ ยอดอ่อนๆ เฮาก็เอาได้เด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับ กินกับขนมเส้นสงกรานต์พอดีนะครับผม พี่น้องอย่าไปไทยมานะครับผม ก็ได้มีผักนะครับ ให้เพิ่นกินนะครับพี่น้อง
เอาละ
พูน ปล่อยน้ำมาไปล่ะ
ไป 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 ไปครับ
เดี๋ยวเด้อนะครับ พี่น้องเด้อ ขอผักบุ้งสักกำก่อนนะครับ ผักบุ้งอย่ายำเด้อ เมื่อเอ้ย ยอดผักบุ้งมีแต่งามๆ เลย
กำลังเดือดน้ำแล้ว
นั่นแหละ อันนั้นเอาจะกำน่ะ เด็ดเอาเลย ผักกันจอง เพราะผมเปิดน้ำมาใส่นะครับ ผักบุ้งเต็มเลย อย่าให้น้ำมันแห้งนะ ผักบุ้งมันสินั่น มันสิขิงนะครับ อู้ย ผักบุ้งไหมพี่น้อง ผักทั้งนั้นนะครับ วันตะมันหาพี่น้องเด้อ เต็มเลย ผักบุ้ง น้ำมันคือแห้งไวแท้มึง
มันแล้งครับ
มันแล้งหรือว่าคนนั่น คนลักบ่ให้น้ำเฮาไหล
มันแล้ง
ถือเอา
พูนพี่ผักบุ้ง อันนี้พอแล้ว ผักกันจองนะครับ เก็บพอแล้วครับ
โอ้ เหยียบยอดผักบุ้งอ้ายนะพวกนี้นะ
ไม่ได้เหยียบ ลูกน้องเบิ่ง น้องเสียโคมหักกันไว้สิ
ผักกันจองนะ
เก็บแล้วลองเก็บแล้ว
ได้ซ้ำเนี่ย
มันกินบ่เหมิดครับ เอาไปหลายมันเสียดายครับ
เสียดายบ่
เสียดาย มันกินบ่
เดี๋ยวอ้ายเอาผักบุ้งก่อนเด้อ ปื๊ดนี่นะ
นี่นะพี่เบิ่งยอดนี่
พุ่นน่ะอย่าฟ้าวยางไปเด้อผักบุ้งล้วนๆเลยเด้อนั่นน่ะ นี่ครับเฮาบ่ต้องปลูกนะครับเฮาปล่อยน้ำมาใส่นะครับเพราะว่ามันมีผักบุ้งอยู่นี่อยู่แล้วนะครับพี่น้อง นี่
หัวดีครับหัวยังดีนะครับ หัวรวยสวยเลยครับยำดังก๊อบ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 นะครับ เป็นขี้มานะครับยำผักบุ้ง
มันงามๆพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ ผักในสวนนะครับแต่ผักกันจองมันเนี่ยมันกำลังมันดีให้มัน เดี๋ยวอาจจะรถไถมาดันถือโน้นนี่แหละ ให้มันเป็นปลาผักขั้นจองกับผักบุ้งเลย ปล่อยน้ำแห้งเติบบ่ล่ะ มันแห้งเขาเดียวแห้งเนาะ
นิดหนึ่งครับ มันยังมันเลย โอ้ผักบุ้งงามครับ
ก็ยังว่า
ปวดงามมันยอดนะ หัวครับหัวเนี่ย
ต้องเอาปลาตะเพียนมาปล่อยไปจากสองตัวแล้วนี่ ให้มันมากินยอด
หัวหนูปลาห้างอะไรใจ
<laughs>
ได้กินหมด ดีผมแล้วแหละ ปลาตะเพียนมาลงลูกพี่เงี้ยเงี้ยเงี้ย ล้วนหมดเลยนี่
ปื๊ด
เบิ่งครับพักครับเจ็บแรงๆอากาศเย็นๆครับ เย็นได้อากาศครับแต่คนห่อนคือเอา
เบาๆเต็มเลยพุ่นนะ อันนั้นยอดผักบุ้งล้วนๆเด้อ บ่ได้เก็บเล่นๆบ่แม่นดอกผักบุ้งเต็มอยู่นะ นะครับคลิปสองก็ ผักล้วนๆให้เก่าพี่น้องเด้อนะครับ ของอยู่ของกินเต็มสวนคือเก่านะครับ เก็บเอาในแม่นไหม
เก็บเก็บเก็บอยู่ครับเก็บกำลังเก็บ
กางเอาไปผัดมื้อแลงเด้ เมื่อกินผักบ่เป็นเด้
กินเปี้ยนครับ
เด้จักแล้ว
กินมังสวิรัติครับ
เด้กินหยังอะมังสวิรัติ
อย่างหมูเนี่ยงัวนะครับ
โอ้ <laughs> ปืดเอาโซ่พี่น้องเขาเนี่ย
เบิ้งครับเบิ้งพี่น้อง
ตัวสุดยอดเลยว่ะ
เพี้ยนอยู่ปะ
บ่ ปืดผักบุ้งนะ จะไปเบิดเลยนะ เดี๋ยวเด็ดเขาต้องเด็ดออกเด้เขาไปหาสงกรานต์เด้ ผักกันจองแน่ผักอันนั้นอันนี้แน่เด้อ ลูกน้องผมบ่ไหวแล้วพี่น้อง ปืดนี่ยำเบิดเด้อนะ
มันหนักผักบุ้งกับผักกันจองนะครับ
แต่อยู่กับตานะก็เต็มดอก
ฟ้าลูกพี่นะ
เดี๋ยวอีกจักหน่อย
มือนะ
มันเห็นมันบ่อยากเซาเก็บเลยมันเห็นจังซี่ มันไปหนานะ
มันไปหนาอยู่แต่
ลูกน้องหนักไปหนาบ่
คนเก็บคนถือ
คนถือแน่ มันเป็นหยัง
มันหนักไปหนา
มันหนักไปหนา ทนบ่ได้ติ ทนได้บ่
ทนได้ทนได้ครับ
เออ
ถ้าลูกพี่อยู่ทนได้เสมอครับกันว่าอยู่บ่เห็น
นอน นอนเว้นอย่างเดียว จังซี่แหละเฮาดูกำเพืดมันแล้ว เอาไป เดี๋ยวเขาสิรู้ว่าเฮาผักมาแต่ไสวะนะครับผม ได้หลายอย่างพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ ได้หยังแหน่บุ
ปล่อย เอาปลาปล่อยเลยอยู่เลยลูกพี่
ก็ยังว่าเดี๋ยวปลาตะเพียนมาปล่อย
อ้วนนี่แหละพี่นี่ ปล่อยจักสามสี่แม่ จักสี่แม่
ถ้าเก็บดีๆ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาปล่อยน้ำลงหลายๆ มันยืดน้ำกว่านี้ มันงามพี่น้อง นะครับ ก็ได้หลายอย่าง เอา อิหยัง
ดินไว้เขียง
เอาหยัง
ล้างดิน
เออ ได้หยังแหน่บุ เออ โถ่ ทั้งมีม ทั้งอิหยังบุ
เอาพอปีเชียวใช่ไหมครับพี่ จัดคอนเทนต์มากัน
เปิดเบิ่งนะ
จัดคอนเทนต์ขึ้นมากัน
ถ้าพืชดีๆ นี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้องเด้อ มันนี่สุดยอดนะครับ ไปเมี้ยนบัดทีนี้ เมื่อยแล้ว มื้ออื่นยังมาเก็บใบตองกล้วยเกาะต่อนะครับ ไทรอยด์ขึ้นแล้ว นี่ครับ กับบรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเด้อ คลิป 2 นะครับ เออ แย่ๆ เลยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโซนข้างหลังนะครับ บริเวณโซนข้างหลังของเฮา อันนี้เป็นบ่อปลาธรรมชาตินะครับนี่
แม่น 20 ไร่เลยพี่
มันหลายกว่าดิ
รวมแบบรวมไปพุ่นมันก็อยู่ 50 ไร่อยู่นั่น
โอ้ย เว้าโพดหลายนี่ก็ได้
ขนาดยางตำนี้นะครับ ยางผมเบิ่งระยะทางกันยางมาพอ 10 ไร่นะ ผมเนี่ยเซาขึ้นแล้วครับกับลูกพี่นะ
เซาบ่
เซาครับ
เซาพุ่นข้างหลังก็สิเป็นป่าไม้ข้างหลังพุ่น
ต้นพะยุงลูกพี่มันงามเลย
งามอยู่ ไปย่างไปทางพี่เฮา
ทางนี้นะ
พาโคกพาป่าไปเลยครับ พ่อบอก พ่อก็ครับ พ่อฤาษี
พระฤาษีแจกโพด
นี่ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเกษตรพี่น้องเด้อ บ่อึดอยู่อึดกินนะครับ เพราะว่านะครับ มันปลูกพืชเนาะ ปลูกพืชยืนต้นนะครับ ความยั่งยืนนะครับ เอา เออ เอาจักปีนะ
นี่ได้พอปี
มันจะได้พอ 2 ปีนะครับ เบิ่งบักม่วงนะกำลังออกดอกอีกนะ
เสียดายถ้าฝนมาลงมาใส่มันน่ะ
ก็ยังว่าอยู่นี่แหละ
ฝนลงใส่นี่มันก็
อันนี้เตะ มื้ออื่นมึงเอามาลงนี่กับพุ่นเด้อ
ลงจุดพุ่นครับ
เออ เพราะว่าแอมดีอยู่บ่
บ่ต้องห่วงครับ มาตรฐานของ
กะว่าปลามากินบ่นี่
มากินครับ เออ ลงมาแรกตอดมือๆ อยู่
เตะ มื้อที่สองเด้
มื้อที่สองเงียบกริบครับ
<laughs> มันจุก เอามาลงเบิดนั่นล่ะนะครับ กำลังออกดอกใหม่อีกพี่น้องเด้อ นั่นเด้ เอาให้พอ 3 ปีซะ
เอา 3 ปีเลย มันอยู่พอ 3 ปีแล้ว
เออ ให้มัน 3 ปีซะ หลายก็ยังได้ปีกล้วยนะ
เพื่ออยากได้ก็มาเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่สวนลูกพี่ไพฑูรย์นี่แหละครับ
บ่ต้องห่วงครับผม
เกษตรแบบ
ผสมผสาน
สวนผสมผสานครับ
เกษตรแบบมั่วๆ นะครับ
ก็เบิ่งแต่หว่านถั่วเลยครับพ่อแม่พี่น้องบ่เคยหว่านหรอกครับ
เบิ่งเอาโลด
เขามีแต่ปลูกเป็นหลุมแล้วครับ
จักมั่วบ่มั่ว
จักมั่วบ่มั่ว เบิ่งเอาหว่านเอานี่ไหม
ปีหลุดซะเนาะปี บักม่วงป๊าดโธ่ โอ้ โซนนี้แม่คือถืกใจแท้วะ เข้ามาโซนนี้ยามใดประทับใจยามนั้นนะครับ มันบรรยากาศดีโซนนี้นะครับ
ถ้าแขกนะครับ แขกจะมาเยี่ยมสวนนะครับ บ่ต้องใส่เกิบนะครับ พ่อแม่พี่น้องรับประกันครับ บ่มีหนามเหยียบครับ
ห้ามใส่เกิบ
ห้ามใส่เกิบครับ
มึงเฮ็ดป้ายไปบัดนี้
ยังบ่ทันติดเลยครับ
เอาคือบ่เฮ็ดป้าย
ลืมครับ
ก็หาเอฟซีหรือว่าแขกไปไทยมาเพิ่นหลงเข้ามาแล้วเพิ่นลืมถอดเกิบเฮ็ดจั่งใด
ถอดเกิบย่างเนี่ย ใส่เกิบไปไม่ได้เหยียบหนามนะ
ก็นั่นแหละ มึงถอดเกิบย่างแล้วโดนนี่เด้อ นี่ โอ้ พี่น้องเบิ่ง มึงเคลียร์นี่ มีตลอดนะครับ กล้วยผมออกตลอดทั้งปีนะครับผม มื้อนี้ได้เกือบ 10 บ่แม่น 10 เครือพุ่นบ่ครับ เอาตัดไปไว้ เดี๋ยวจะสิไปตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิไปตัดนะครับ มา ต้นนี้แหม อันนั้นก็บ่ออกไปเผานี่ก็ได้
สุดเลยนะครับ
เดี๋ยวให้มันสุดก่อน ให้มันเลี้ยงมันก่อน เนี่ย บ่เอาไปเผานะ
ไปเคลียร์ออกไปเผาก่อนเนี่ย ผมจะใบกล้วย มันดูว่างานมันดี ผมไม่เก็บพุ่นน่ะ
จ้ะ อาหารสัตว์พุ่นน่ะ คือบ่ใหญ่ๆ เนี่ยเบา
เอา เดี๋ยวปอกหลังมาใส่อีก เดี๋ยวเคลียร์เลยวันนี้
ก็ยังว่าใหญ่ลงทางพุ่นน่ะ มุมพุ่นละ
เดี๋ยวเคลียร์เอา
มุมลง เพราะปลากินอีก 3 ปีก็คงสิบ่เบิดดอกเบิ่งแล้ว
กินตลอดชีวิตปลาครับ
ผู้ใดเอาโฟมลงไปเล่น
เด็กน้อยนะ
เอาขึ้นเด้อ เอาขึ้นเด้อ โฟม โฟม เดี๋ยวเฮาลงโซนทางพุ่นอีก โซนทางพุ่นละ ให้พวกใบกล้วยเป็นอาหารปลา เบิ่งพวกปลาน้อยมากินพี่น้อง จุบจับจุบจับเต็มเลย นี่เฮาคือเฮาให้อาหารปลาแบบอัตโนมัติเป็นปลาธรรมชาตินะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะผม สวัสดีครับ เมื่อม
สวัสดีครับ ไว้พ้อกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สวัสดีครับ